กลับมาพูดเฉพาะ KCE อีกครั้งหนึ่งนะครับ คือ KCE เนี่ยอยู่ดีมันทำแท่งแดงมาผมก็ค่อนข้างสงสัยนิดหนึ่งก็เลยไปเช็ค ดูจากข่าว ข่าวมันจะมั่วหรือเปล่าเขาบอกว่าทองแดงเนี่ยมันมีการขึ้นราคาไป บอกถ้าขึ้นราคาไปทองแดงเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้วงการ PCB อย่างเดียว มันก็คงต้องใช้ในวงการเซมิคอนดักเตอร์ด้วย เซมิคอนดักเตอร์มันก็จะมีผลกระทบด้วยแต่ผมดูหลายๆบริษัทก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้นะแล้วฮาน่า บริษัทที่ใช้แร่ทองแดงมันเหมือนกันหรือใช้ทองแดงมันเหมือนกันนะฮะ ปึ๊บ ก็ไม่เห็นได้รับผลกระทบมีแรงขายออกมาเยอะๆอย่างนี้เนี่ย ตลาดอื่นที่เป็นทำเซมิคอนดักเตอร์หรือแผงวงจรก็ไม่เห็นมีอันนี้อยู่ดีๆเนี่ยมีการเทขายนี่มันต้องมีเรื่องผิดปกติอะไรนิดนึง แล้ว เมื่อวันศุกร์เนี่ย เมื่อวันศุกร์ใช่ ปกติหุ้นมันจะขึ้นลงอยู่ตอนมันจะ rebound เนี่ยมันยืนนิ่งอยู่บวกได้ 0.2 เนี่ยปกติมันยืนอยู่มาตรง ประมาณนี้แล้ว บวกลบมันไม่ไปไหนมันก็อยู่ตรงเนี้ยนิ่งๆอยู่ตรงเนี้ย ผมไม่เข้าใจความหมายนะแต่ว่า ถ้าวันนี้ หุ้นตัวนี้มัน rebound กลับไปแรงๆได้มันก็คือ เดาเอาว่าก็จะเคลียร์เมา ด้านล่างออกไปให้หมดนะปึ๊บ เมาก็จะหนีตายไปว่าต้องเทขายก็มาซื้อกันใหม่เดี๋ยววันนี้ถ้าไม่มีแรงก็คือก็เป็น ข่าวลวงอาจจะลงต่อจริงๆแท่งแบบนี้มันควรจะลงต่อแล้วมันยาวมากแต่มันไม่ลง นะปึ๊บมันยืนแข็งทื่ออยู่ตรงนี้ปึ๊บ อันนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้มัน rebound ขึ้นไปได้เนี่ยก็ คุณก็ลองจับตาดูว่ามันจะ rebound ได้ขนาดไหนนะแต่ถ้า rebound ไม่ได้ก็ ต้องลงต่อวันนี้ควรจะลงต่อ ถ้าไม่มีข่าวอะไรก็ควรจะลงต่อ หรือต้องมีสาเหตุมากกว่านี้ไม่ใช่ทองแดงแล้วเจ้าอื่นก็ไม่เห็นมีปัญหาเรื่องทองแดงนะ ปึ๊บ ดูจาก time frame สัก 30 นาทีสุดท้ายที่มันจะเป็นยังไง เนี่ยมันยืนนิ่งๆอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ พอยืนนิ่งๆแล้วก็ เส้นสีเขียวกับสีดำก็วิ่งขึ้นมาตัดเส้นสีใน time frame 15 นาทีนะขอดู1ชั่วโมงสิว่าเป็นไง ก็ยืนนิ่งมาฮะไม่ไปไหน ไม่ตกกันเนี่ยไว้ง่ายเหอะมันตกไปถึงจุดๆแล้วปุ๊บเนี่ยก็จับตาดูแล้วกันนะครับสวัสดีครับ